สวัสดีค่ะ นางสาว Titima Thongsiri รหัส 011 ค่ะ <coughs> วันนี้นะคะก็จะมาสาธิตนะคะการเล่นเกมตะกร้าผลไม้ค่ะ เป็นสื่อเกมตะกร้าผลไม้ค่ะ แบบนี้ค่ะ ซึ่งเดี๋ยวว่าจะขึ้นรูปไปให้ข้างด้านบนนะคะ ก็สื่อเกมตะกร้าผลไม้นะคะ วิธีการเล่นนะคะ อย่างแรกเลยก็คือ หยิบผลไม้ในตะกร้านะคะ ขึ้นมาก่อน 1 ชนิดนะคะ แล้วก็สามารถนำเอาไปทายเล่นกับเด็กๆได้นะคะ ว่าผลไม้ชนิดนี้เนี่ยมีชื่อว่าอะไร แล้วมีรูปร่างลักษณะเป็นยังไง สามารถที่จะเอาไปทายแล้วก็เอาไปเล่นได้ในห้องสื่อเรียนนะคะ ก็ต่อมานะคะจริงๆตะกร้าผลไม้เนี่ยเด็กๆสามารถที่จะหยิบจับแล้วก็ใช้เป็นสัมผัสได้ค่ะ มีเนื้อสัมผัสที่เป็นผ้านะคะ เด็กสามารถหยิบจับแล้วก็สามารถขยับได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ